เคยไหม คิดกิจกรรมการสอนไม่ออก การเข้าถึงสื่อที่จำกัด ใช้พลังหาสื่อจนหมดไฟในการสอน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ถึงเวลามาเติมไฟแห่งการเรียนรู้ พลิกโฉมสื่อการเรียนการสอนรูปแบบใหม่ เตรียมพบกับ กลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม หนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐาน ผ่านการตรวจประเมินคุณภาพ และได้รับใบอนุญาต ระบุตัวชี้วัดระหว่างทาง ตัวชี้วัดปลายทางของแต่ละหน่วยการเรียนรู้ชัดเจน มีเนื้อหาครบถ้วนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ทันสมัย ถูกต้อง ชัดเจน ตรงตามมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด เน้นจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning เสริมการเรียนรู้ด้วย คิว อาร์ Code สะดวกต่อการเรียนรู้ กระตุ้นความสนใจของผู้เรียน เสนอแนวทางการจัดทำโครงงานสู่นวัตกรรม คู่มือครูหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐาน จัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้กระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ gpas ไฟว์ steps มีแนวข้อสอบเน้นสมรรถนะและเสริมความรู้ต่างๆ ระบุใบงานตรงตามตัวชี้วัด พร้อมเกณฑ์การประเมิน Rubrics ชุดกิจกรรมการเรียนรู้ Active Learning เน้นสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ จัดทำในรูปแบบ ทรี in วัน ประกอบด้วย เนื้อหา กิจกรรม และแบบทดสอบ เน้นพัฒนาทักษะกระบวนการคิดวิเคราะห์ ผ่านการลงมือทำกิจกรรมอย่างหลากหลาย มี Edu Clip ฝึกทำกิจกรรมผ่านคลิป Interactive เพื่อทบทวนความรู้ คู่มือครูชุดกิจกรรมการเรียนรู้ Active Learning เน้นสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สอดแทรกกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เสริมความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเนื้อหา มีเฉลยคำตอบกิจกรรมและแบบทดสอบอย่างละเอียดชัดเจน แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานมีกิจกรรมที่หลากหลายน่าสนใจ เน้นพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ มีใบงานที่ตรงตามตัวชี้วัดระหว่างทาง และตัวชี้วัดปลายทาง มีแบบทดสอบท้ายหน่วยการเรียนรู้ คู่มือครูแบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐาน มีเฉลยคำตอบอย่างละเอียดชัดเจนทุกหน้า มีเทคนิคการวิเคราะห์คำตอบของข้อสอบ แนะกลวิธีการสอนแบบ Brain Based Learning บี บี แอล นอกจากนี้ยังมีคลังสื่อดิจิทัลที่ช่วยให้การเรียนรู้เรื่องราวรอบตัวเป็นเรื่องง่าย เข้าใจคุณค่าและความหลากหลายทางวัฒนธรรมได้ ทุกที่ทุกเวลา Map Learning แผนที่ออนไลน์ เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา ตอบโจทย์ครูยุคใหม่ ปรับแต่งแผนที่เพื่อการเรียนรู้เหมาะกับนักเรียนทุกระดับชั้น สามารถย่อขยายเพื่อการสำรวจพื้นที่ได้ชัดเจน ครอบคลุมทุกพื้นที่ทั้งจังหวัด ภูมิภาค และประเทศ คลิปการสอนออนไลน์ จัดกิจกรรมแบบ Active Learning โดยใช้กระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ gpas ไฟว์ Step
แปลงในชั้นเรียนและโรงเรียนคะ ถ้าเกิดตอบได้แล้วตอบพร้อมกันดังๆ โอเคไหมคะ โอเคค่ะ งั้นตอบพร้อมกันเดี๋ยวครูให้สัญญาณนะคะ หนึ่ง สอง สาม ตอบเลยค่ะ ยอดเยี่ยมมากๆเลยถูกต้อง
คิว อาร์ Code สื่อเสริมเพิ่มความเข้าใจเนื้อหาในหนังสือเรียน กระตุ้นความสนใจด้วยวิดีโอแอนิเมชัน
การประทุของภูเขาไฟ อุกกาบาตขนาดใหญ่ตกใส่พื้นโลก บริเวณพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดแผ่นดินไหวในประเทศไทย ในประเทศไทยบริเวณที่มีความเสี่ยงการเกิดแผ่นดินไหวมากที่สุด คือ แนวรอยเลื่อนภายในประเทศ ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในภาคเหนือ ภาคตะวันตก และภาคใต้บางส่วน
สื่อ PowerPoint เป็นสื่อประกอบการเรียนรู้ สรุปเนื้อหากระชับ เข้าใจง่าย แบบทดสอบประเมินความรู้ท้ายหน่วยการเรียนรู้ กระตุ้นความสนใจของผู้เรียน
หากคุณครูท่านใดมีข้อสงสัย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง สอง สี่ สาม แปด ศูนย์ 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 หรือทางโซเชียลมีเดีย และเว็บไซต์ iadth dot com ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ